สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือ Amon เทพคอมพานีนะครับ เลข 601101074 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนออุปกรณ์บนเรือนี่ครับ ชุดหมี หมวก safety ถุงมือ แล้วก็เพื่อนๆลองเตรียมดูนะครับผม ครับ แล้วก็นี่ครับผมรองเท้า safety ครับ อุปกรณ์เหล่านี้ชุดเป็นชุดที่ใช้ส่วนมากในเรือเลยนะครับ แต่ว่าคนส่วนมากจะมองข้ามกันในเรื่องนี้นะครับผมเรามาอธิบายแต่ละส่วนกันเลยนะครับ อันดับแรกถุงมือนะครับผมนี่เป็นรอยดำๆนี้ถุงมือนี้มีไว้เพื่อ 1 เพื่อลดการเสียดสีระหว่างมือเรากับสิ่งที่เราจะสัมผัสนะครับ อาทิเช่นถ้าฝ่ายปากเรือง่ายๆก็คือพวกเชือกพวกนี้ครับถ้าเราใช้มือเปล่าเนี่ยแน่นอนมือเราจะพองครับและเกิดการเสียดสีระหว่างเชือกมันจะร้อนได้ครับถ้าเป็นฝ่ายห้องเครื่องก็เกี่ยวกับพวกเครื่องจักรนะครับเกี่ยวกับความร้อนของเครื่องจักรที่มันจะแผ่มาที่มือครับมันเป็นแบบส่วนช่วยนะครับครับผมถุงมือไม่มีอะไรมากเป็นแบบสานด้วยเชือกเป็นใยครับผมครับถุงมือครับผมจะค่อยๆถอดทีละอย่างครับผมโอเคครับผมต่อไปหมวก safety ครับ ครับผมจากที่เห็นกันในคลิปนะครับนี่ครับเรือค่อนข้างจะโค้งแต่ถ้าเราทำงานโดยไม่มีหมวก safety นะครับก็เหมือนเราขับรถโดยไม่มีหมวกกันน็อกนะครับโดยอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นตลอดเวลานี่ครับเรือเริ่มโค้งอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับก็ถ้าเป็นฝ่ายปากเรือก็อาจจะประสบอุบัติเหตุตอนเข้ายามหรืออะไรก็ว่ากันไปครับถ้าฝ่ายห้องเครื่องก็อาจจะล้มหรืออะไรโดยหัวอาจจะฟาดกับพื้นทำให้เกิดรอยเป็นแผลเป็นอะไรได้ครับครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับครับผมนี่ครับเราอาจจะวิ่งหัวอาจจะไปกระแทกได้ครับหรืออาจจะทำอะไรหัวอาจจะไปกระแทกได้เราต้องมีหมวก safety ใส่ไว้ตลอดเวลาในการทำงานครับผมเพื่อป้องกันหัวของเราที่เป็นส่วนที่สำคัญของร่างกายนะครับผมครับจะถอดหมวก safety ครับครับหมวก safety ก็จะมีสายรัดครับแล้วก็ที่กระชับบนหัวครับนี่แล้วก็ที่ปรับสายด้านหลังครับเพื่อให้กระชับทางท้ายทอยมากขึ้นครับโอเคครับผมครับหมวก safety ต้องใช้ครับ โอเค ต่อไปพูดในเรื่องของชุดหมีครับ ชุดหมีเป็น ชุดที่ ป้องกันสารปนเปื้อนหรือสารที่เราสัมผัส ไม่ให้สัมผัสกับร่างกายของเราโดยตรงนะครับ เช่นจาระบีน้ำมันเครื่องหรือ สินค้าที่เรานำขึ้นเรือแบบเป็นอันตรายนะครับต่อคนนะครับผม แล้วก็ ยังเป็นชุดในการทำงานเหมือนถ้าเชฟในห้องครัวก็จะเป็นชุดของชุดกันเปื้อนอย่างนี้ครับครับผม ครับผม ครับไม่มีอะไรครับนี่เป็นชุดอย่างนี้แขนยาว ครับเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกถ้าเห็นฝ่ายผู้วิศวะนะครับจะตัวเปื้อนทั้งตัวนะครับ ครับผม ต่อไป รองเท้า safety นะครับ มันจะมี เหล็กอยู่บริเวณหัวของรองเท้า safety นะครับ นี่ครับเหล็กอยู่บริเวณหัว เพื่อป้องกันนิ้วเท้าของเรานะครับเมื่อเกิด อะไรหล่นทับนิ้วเท้านะครับจะได้ป้องกันครับผมเป็นเหล็กหนาประมาณ4 มิลครับผมครับเพื่อป้องกันใช่ ครับผมแล้วก็ใต้พื้นนะครับจะเป็นตัวลดแบบเพิ่มแรงเสียดทานให้พื้นครับผม อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรครับ ดอกยางหรือ อะไรก็ว่าไปครับครับนี่ครับเพื่อไม่ให้ลื่นครับอยู่บน สภาพบนเรือ ครับผม ครับผม ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ มากครับที่รับชมรับฟังนะครับ ครับ